แม้โชคลาภวาสนาจะมีน้อย จะต่ำต้อยในสายตาชนทั้งหลาย อย่าได้หวั่นกับคำพูดของใครๆ จงตั้งใจภาคเพียรสร้างความดี ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือความดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง พุทธวิธีเอาชนะคนที่ไม่มีศีลที่มาด่าทอต่อว่า ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเกิดเป็นคนก็ต้องสู้ทนต่อคำด่า แม้ทำดีทำบ้าก็ถูกด่าหมด ทำซื่อๆก็ถูกด่าว่าไม่คด ทำเลี้ยวลดก็ถูกด่าว่าไม่ตรง ในส่วนของเรื่องราวที่ผมจะได้นำเสนอต่อไปนี้ ก็ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อสมัยครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ คือในสมัยครั้งพุทธกาล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี ในตอนที่พระองค์ได้เสด็จมาใหม่ๆ กล่าวถึงพระนางมาคันธิยาซึ่งมีความโกรธในพระศาสดา พระนางมีความประสงค์ที่จะให้พระผู้มีพระภาคเจ้าออกจากเมืองโกสัมพี ก็จึงได้ว่าจ้างให้คนที่มีมิจฉาทิฏฐิ ที่ไม่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้ช่วยกันรุมด่าให้พระพุทธเจ้าเสด็จหนีไปเมืองอื่น และมูลเหตุที่นางมาคันธิยาผูกอาฆาตต่อพระพุทธเจ้านี้ ก็เกิดจากเมื่อครั้งตอนที่พระพุทธองค์นั้นได้ตรัสรู้ใหม่ๆ ในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปโปรดแสดงธรรมแก่บิดาและมารดาของนาง ซึ่งในตอนนั้นนางมาคันธิยานี้ก็ยังเป็นสาวรุ่นอยู่ และเมื่อบิดามารดาของนางมาคันธิยา ได้เห็นรูปลักษณะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งสองนั้นก็จึงได้มีความประสงค์ที่จะยกลูกสาวของตนที่ใครๆก็ต่างชมว่าสวยงามมาก เพื่อที่จะให้เป็นภรรยาของพระพุทธเจ้า สมเด็จพระบรมศาสดาก็จึงได้ตรัสในทำนองว่า อย่าประสงค์ยกลูกสาวให้พระองค์เลยเพราะแม้แต่ปลายเล็บของนางพระองค์ก็ไม่พึงประสงค์ที่จะมองเลย เมื่อนางมาคันธิยาได้ยินพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนั้น นางก็จึงบังเกิดความโกรธแค้นและผูกอาฆาตต่อพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนั้น แต่ทว่าในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงได้แสดงธรรมให้บิดาของนางคันธิยานี้ บรรลุเป็นถึงพระอนาคามีส่วนมารดาของนางนั้นก็บรรลุเป็นถึงพระโสดาบัน หลังจากนั้นนางมาคันธิยาก็ได้มาอาศัยอยู่กับน้าในกรุงโกสัมพีนี้ ผู้เป็นน้าของนางนั้นก็เห็นว่านางมีรูปสดสวยสมควรแก่พระราชา ก็จึงได้ยกนางคันธิยาให้กับพระเจ้าอุเทน และก็ด้วยความหลงในรูปพระเจ้าอุเทนนี้ก็จึงได้ทรงแต่งตั้งให้นางนั้นรั้งตำแหน่งในอัครมเหสีองค์หนึ่ง ในกาลต่อมานั้นเมื่อพระนางทราบว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังเมืองโกสัมพีแล้ว พระนางก็จึงได้เริ่มที่จะระบายความอาฆาตที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้น ครั้นในตอนเช้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะบิณฑบาต แต่ก็ได้มีพวกทาสกรรมกรบ่าวไพร่ที่ได้รับค่าจ้างให้มาติดตามด่าพระพุทธองค์ด้วยถ้อยคำด่า10 ประการซึ่งถือว่าเป็นคำด่าที่ร้ายแรงที่สุดในยุคนั้น ก็คือคำด่าที่กล่าวหาว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าคนพลาญเจ้าคนหลง เจ้าอูฐเจ้าโคเจ้าลาเจ้าสัตว์นรกเจ้าสัตว์เดรัจฉานสุคติของเจ้าไม่มีเจ้าหวังได้แต่ทุกขติเท่านั้น กล่าวถึงพระอานนท์ผู้ที่เดินตามหลังพระบรมศาสดาเมื่อได้ยินดังนั้นก็เกิดทนไม่ได้ที่มีบุคคลมากล่าวล่วงเกินพระพุทธองค์ซึ่งเป็นผู้ที่ตนเคารพสูงสุด ท่านก็จึงได้กราบทูลว่า เมืองนี้เขาด่ามากเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า เราไปเมืองอื่นเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็จึงได้ตรัสตอบว่า ไปเมืองไหนเล่าอานนท์ ไปเมืองที่เขาไม่ด่าพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสถามอีก ถ้าคนในเมืองนั้นด่าอีกเราจะไปที่ไหนอานนท์ เราก็ไปเมืองอื่นนอกจากเมืองนั้นอีกพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่า แล้วถ้าคนในเมืองนั้นด่าอีกจะไปที่ไหน พระอานนท์ก็ทูลต่อไปว่า ก็ไปที่เมืองอื่นๆอีกพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เราทำอย่างนั้นไม่ควรทำใจร้อนใจด่วนไม่สมควรแก่สมณะ เรื่องเกิดขึ้นที่ไหนก็ควรดับที่นั่นก่อนเราค่อยไปที่อื่น แล้วคนที่ด่าเรานั้นคือคนพวกไหนกัน พระอานนท์ก็ได้ทูลต่อไปว่า คือเริ่มตั้งแต่พวกทาสกรรมกรเป็นต้นไปพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงตรัสต่อไปว่า ดูก่อนอานนท์เราเป็นเช่นช้างที่เข้าสู่สงคราม การอดทนต่อลูกศรที่แล่นมาจากสี่ทิศเป็นภาระของช้างที่เข้าสู่สงครามฉันใด การอดทนต่อถ้อยคำของคนทุศีลเป็นอันมากกล่าวแล้วเป็นภาระของเราฉะนั้น เราจะอดกลั้นต่อคำล่วงเกินดังช้างศึกที่อดทนต่อลูกศร เพราะคนเป็นอันมากเป็นผู้ทุศีล บุคคลผู้อดกลั้นต่อคำล่วงเกินได้ ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ การตบมือข้างเดียวย่อมไม่ดังฉันใด เมื่อฝ่ายตรงข้ามสงบนิ่งทำหูทวนลมเสีย การด่าอยู่ฝ่ายเดียวก็ไร้ประโยชน์ฉันนั้น จากนั้นพวกปากรับจ้างก็ด่ากันจนเมื่อยปากและก็เกิดความเบื่อหน่ายพากันเลิกด่ากันไปเอง และเรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงใน7 วัน และเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสจบไปอย่างนี้ คนมากมายที่รับสินบนให้มาด่าตามถนนสามแพร่งบ้างสี่แพร่งบ้างเหล่านั้นก็ได้พากันบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นอันมาก และก็ได้กลับกลายเป็นคนดีตั้งตนอยู่ในศีลธรรมเลิกด่าทอต่อว่าผู้อื่นตั้งแต่บัดนั้นจวบจนสิ้นชีวิต ท่านผู้ฟังครับก็เชื่อว่าหลายต่อหลายท่านนั้น ก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาว่า แข่งเรือแข่งพายก็ยังแข่งได้ แต่เรื่องของการแข่งบุญแข่งวาสนานั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ในเรื่องนี้นั้นผมก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจ ขอเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้ทราบอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าความเชื่อแบบนี้นั้นผมก็ขอยืนยันว่ามันไม่เป็นความจริง เพราะแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายๆท่าน อย่างเช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านก็ยังยืนยันว่าบุญวาสนานี้เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ ฉะนั้นแล้วท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ก็สามารถที่จะเป็นคนมีบุญหรือเป็นคนมีวาสนาได้ ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น และถ้าเราได้สร้างเหตุและปัจจัยที่จะทำให้เกิดเป็นบุญวาสนาด้วยแล้ว บุญวาสนานั้นก็จะเกิดการสะสมโดยอัตโนมัติ และหากเราท่านทั้งหลายนี้มีความประสงค์ที่จะเสริมสร้างบุญวาสนา การกระทำที่จะทำให้เกิดบุญวาสนาโดยฉับพลันในปัจจุบันขณะในชาตินี้นั้น ก็มีการกระทำอยู่10ลักษณะที่ส่งผลให้เกิดบุญ เราก็เรียกการกระทำเหล่านั้นว่า บุญกิริยาวัตถุทั้ง10ประการซึ่งก็ได้แก่ 1. ทานมัยก็คือการให้ทาน ก็คือการเสียสละทรัพย์สิ่งของเงินทอง ตลอดจนกำลังกายสติปัญญาความรู้ความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น และได้รวมถึงการละซึ่งกิเลสตัณหาให้ออกจากจิตใจ ไปจนถึงการสละชีวิตอันเป็นสิ่งมีค่าที่สุดเพื่อปฏิบัติธรรม 2. ศีลมัยก็คือการรักษาศีล คือการตั้งใจรักษาศีลและการปฏิบัติตนไม่ให้ละเมิดศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าหรือศีลแปดก็ตามเพื่อรักษากายวาจาใจให้มีความบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา 3. ภาวนามัย การภาวนา ก็คือการฝึกฝนพัฒนาอบรมจิตใจละซึ่งกิเลส ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น โดยการใช้สมาธิปัญญา รู้ทางเจริญและทางเสื่อม จนสามารถเข้าใจในอริยสัจสี่ก็คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค อันจะเป็นหนทางไปสู่การบรรลุซึ่งมรรคผลนิพพานในที่สุดครับ 4. อปจายนมัย การอ่อนน้อมถ่อมตน ก็คือการให้ความเคารพผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ3ประเภท ประเภทแรกก็คือผู้มีวัยวุฒิก็ได้แก่พ่อแม่ ญาติพี่น้องและผู้สูงอายุ ประเภทที่สองก็คือผู้มีคุณวุฒิหรือคุณสมบัติก็ได้แก่ครูบาอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์ สมณชีพราหมณ์ และประเภทสุดท้ายก็คือผู้ที่มีชาติวุฒิก็ได้แก่พระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ 5. เวยาวัจจมัย การทำกิจที่ชอบ ก็คือการที่เรานั้นได้ทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เกิดประโยชน์ต่อคนส่วนรวม โดยเฉพาะในทางพระพุทธศาสนา ก็อย่างเช่น การชักนำบุคคลให้มาประพฤติปฏิบัติธรรม มีทาน ศีล ภาวนาเป็นต้นครับ 6. ปฏิทานมัย การให้ส่วนบุญ ก็คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้กระทำไว้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง และการที่ตัวเรานี้ได้บอกให้ผู้อื่นได้ร่วมอนุโมทนาด้วย ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ได้ทราบข่าวการบุญการกุศลที่เราได้กระทำนั้น ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เรานี้ได้บุญมากขึ้น ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ เสมือนกับการที่เรานั้นได้จุดเทียนเล่มหนึ่งและต่อไปอีกเล่มหนึ่งนั่นเองครับ 7. ปัตตานุโมทนามัย การอนุโมทนาบุญ ก็คือการที่เรานี้ได้ร่วมอนุโมทนา เช่นกล่าวคำว่าสาธุ เพื่อเป็นการยินดี ยอมรับความดี และขอมีส่วนร่วมในความดีของบุคคลอื่นครับ 8. ธรรมัสสวนะมัย คือการตั้งใจฟังธรรมที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน หรือที่เราอาจจะเคยได้ฟังแล้ว ก็ให้รับฟังเพื่อให้ได้รับความกระจ่างมากยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อบรรเทาความสงสัยและทำความเห็นให้ถูกต้องยิ่งขึ้น จนทำให้เกิดเป็นปัญญาหรือความรู้ และการที่เรานี้ได้พยายามนำเอาความรู้และธรรมะนั้นนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะนำไปสู่หนทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตต่อไปครับ 9. ธรรมเทศนามัย การแสดงธรรม ก็คือการแสดงธรรมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการกระทำหรือการประพฤติปฏิบัติ ด้วยกาย วาจา และใจ และต้องเป็นไปในทางที่ถูกที่ชอบ ก็เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่บุคคลอื่น ให้ได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และนำมาประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไปครับ 10. ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง คือการทำความเข้าใจในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระ หรือที่ไม่ใช่แก่นสารสาระ เข้าใจทางเจริญและทางเสื่อม สิ่งอันควรประพฤติ สิ่งอันควรละเว้น ตลอดจนการกระทำความคิดและความเห็นให้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอครับ และนี่ก็เป็นวิธีการสร้างบุญในบุญกิริยาวัตถุทั้ง10ประการ ที่ท่านทั้งหลายจะสามารถเสริมสร้างและสร้างขึ้นได้ในชาตินี้ ก็ขอฝากกับท่านผู้ฟังเอาไว้ว่า ในวันนี้ ถ้าเราอยากที่จะแข่งอะไรกับใครนั้น ผมก็คิดว่าเราน่าจะแข่งกันสร้างความดีน่าจะดีกว่านะครับ ก็เพราะถ้าเป็นการแข่งกันที่จะสร้างทรัพย์สินเงินทองนั้น สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้อยู่ดี แต่ทว่าบุญวาสนานี้ เมื่อตัวเราได้สร้างขึ้นแล้ว ก็จะติดตามตัวเราทุกภพทุกชาติไป และหากว่าเรานั้นได้สร้างบุญให้ถึงพร้อมแล้ว ไม่ต้องถึงชาติหน้าหรอกครับ ชาตินี้นั้นในบางที ทรัพย์สินเงินทองมันก็จะวิ่งมาหาเราเอง โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำครับ อย่างไรก็ดี ผมก็ขอเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้ทราบกันไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าทั้งหลายทั้งปวง เรื่องราวที่ผมได้นำเสนอไปทั้งหมดนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ และก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่รู้สึกว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่มีโทสะจริต มักโกรธอยู่เป็นนิจ ในครั้งนี้ผมก็ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 4 วิธีระงับความโกรธทำใจให้เย็นแบบรวดเร็ว ท่านผู้ฟังครับ ที่จริงแล้วนั้น ความใจร้อนนี้ก็ไม่ใช่อะไรเลย นอกจากดอกผลของความโกรธ คนที่ใจร้อนนั้นก็คือคนที่ได้สะสมความโกรธไว้ในตัวอย่างมากมาย และหากว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่จี้ใจดำของเราด้วยแล้ว แม้จะมองว่าเป็นเรื่องที่เล็กๆ แต่ก็อาจทำให้เราขาดสติ ระเบิดความรุนแรงออกมาได้ และก็สามารถจะทำร้ายจิตใจหรือร่างกายของผู้อื่น โดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เพราะว่าถูกความโกรธครอบงำทำให้ขาดสติ และถ้าไม่หมั่นสลายความโกรธออกไปแล้ว ความโกรธนั้นก็จะบ่มเพาะอยู่ในตัวของเรา และก็จะเจริญเติบโตจนเป็นอันตรายทั้งต่อตัวเราเองและคนรอบข้าง หากว่าท่านผู้ฟังท่านใดเป็นผู้ที่มักโกรธง่าย และมีอารมณ์ที่รุนแรงนั้น ผมว่าก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง ที่จะทำใจให้เย็นลง ครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตนำเคล็ดลับง่ายๆมาฝากท่านผู้ฟัง ก็มีด้วยกัน4ข้อดังนี้ครับ ข้อที่1ก็คือการเช็คสัญญาณอันตราย คือในขณะที่เรานั้นกำลังสนทนากับผู้ใดก็ดี ก็ให้เราคอยหมั่นถามตนเองบ่อยๆว่า ฉันกำลังพูดเร็วไปหรือเปล่า หายใจเร็วไปไหม เพราะการพูดเร็ว หายใจเร็ว ก็คือสัญญาณเริ่มต้นของการควบคุมตัวเองไม่ได้ ข้อที่2ก็คือการรู้จุดอ่อนของตนเอง คือเราจะต้องรู้ว่าเรามักจะโกรธด้วยเรื่องอะไร อะไรคือเรื่องที่เราไม่อยากได้ยินมากที่สุด เพราะการที่เรารู้ตัวล่วงหน้า แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ก็จะทำให้เรานี้มีเวลาได้หยุดคิด พิจารณาในสิ่งนั้น และสามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นครับ ข้อที่3ก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา วิธีการนี้นั้น หากว่าเราสามารถที่จะทำได้ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีมากในการช่วยควบคุมความโกรธได้ดีอย่างชะงัด ก็ให้เราลองสมมุติตัวเองว่า หากว่าคุณเป็นคนขับแท็กซี่ที่ตระเวนขับรถมาทั้งวัน แต่กลับไม่มีผู้โดยสารเลยแม้แต่คนเดียว และมีค่าใช้จ่ายรออยู่อีกมากมาย หรือหากว่าเรานั้นเป็นพนักงานแผนกลูกค้าสัมพันธ์ ที่จะต้องรับโทรศัพท์วันละหลายร้อยสาย ทั้งต้องมารับรู้รับทราบเรื่องราวจิปาถะต่างๆมากมาย ก็ให้เราได้ทำความเข้าใจไว้ว่า ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาเหลือเกิน ด้วยธรรมชาติของมนุษย์นี้ ทั้งเราและคนอื่นนั้นก็สามารถที่จะโกรธได้ด้วยกันทั้งนั้น และคนที่ทำให้เราโกรธนี้ ก็อาจจะทำผิดด้วยเหตุผลต่างๆนานา ที่เราอาจจะนึกไม่ถึง ก็อย่างเช่น เขาอาจจะทำไป เพราะเขากำลังป่วย กำลังไม่สบาย หรือเพราะกำลังเครียดอย่างหนัก หรืออาจจะเพราะวัยที่ต่างกัน ก็จึงอาจจะทำให้มองโลกต่างกัน ถ้าหากว่าเรานั้นรู้จักที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา ฝึกที่จะทำให้ได้อยู่เป็นนิจด้วยแล้ว เราก็จะไม่เป็นคนที่โกรธใครอย่างง่ายๆครับ ข้อที่4ก็คือการฟังด้วยความกรุณา เมื่อพูดถึงเรื่องของการฟังนี้ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องฝึกฝน เพราะก็มีหลายๆคนที่นั่งเงียบๆไม่เคยพูดขัดจังหวะใคร แต่ก็กลับไม่เคยที่จะเข้าใจอีกฝ่ายเลยสักนิด อย่างนี้ก็มีเช่นกันครับ นั่นก็เพราะว่าการฟังที่แท้จริงนั้นต้องเริ่มที่การเปิดใจ พร้อมที่จะรับฟังปัญหาและความทุกข์ของอีกฝ่ายเป็นสิ่งแรก ต่อจากนั้นก็คือการเปิดหูเปิดตา มีความตั้งใจที่จะฟังข้อความที่อีกฝ่ายจะพูดอย่างแท้จริง เมื่อทำเช่นนี้ ความกรุณาก็จึงจะเกิดขึ้น และก็จะช่วยให้ความขัดเคืองใจที่มีต่อกันนั้นได้สลายหายไป จนสามารถที่จะรับฟังความจริงและเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ และหากว่าท่านผู้ฟังสามารถที่จะฝึกฝนทำให้ได้ตาม4ข้อนี้ เพียงเท่านี้ใจของเรานั้นก็จะเย็นลงแบบพลิกฝ่ามือกันแล้วล่ะครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่กระผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะแยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ